สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan กับพ้อกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้ก็บอกว่า นั่งตากแดดค่ะ กับเพื่อนตุ๊กตาณท่าเรือเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาหน้าเบิดขึ้นฟ้าเลยบ่ค่ะ เป็นยากเสือแม่แนะ นี่ เบิดขึ้นรับแสงแดดเบิ่งท้องฟ้าอันอันสีคราม สีครามสีขาวอันงามๆมันนะจ้า โอ้สะโอนอ่ะมา นั่งนำเอ้ยจักหน่อยเนาะ ก็เบิดหน้าใส่ท้องฟ้าเลย แล้วก็รับตาน้อยๆ มาเด้อ ลมก็เย็นเย็น ฟังเสียงน้ำอันกระทบอัน กันนี่ดังตุ๊บตับกุ๊บตับอยู่ค่ะ นกก็ฮ้อง กาก็ฮ้องเนาะ ห่านก็ว่ายน้ำ นกเป็นน้ำก็อันหลายๆจ้ะ ไม่แห้งแต่ปานนี้ฮะ ลมจะเย็นๆซะ แดดเหี้ยซ้ำเข้าก้อนเมฆ แดดเข้าก้อนเมฆก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ ลมก็มาจักหน่อยเพิ่นก็ออกมาอีกแล้ว จักหน่อยแดดก็ออกแล้วนี่ คลิปนี้ก็บอกว่านั่งตากแดดแล้วก็ตอนนี้ก็นั่งตากลมค่ะ นั่งตากลมแบบนี้ลมดูลมมา สะโอนน้ำเพิ่นค่ะมันใสๆนะ น้ำจังใสปานนี้ อืมแดดเริ่มออกแล้ว จะแม่นมีแหงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมเย็นๆจ้ะ แดดออกแล้วจ้า แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว อืมแดดออกแล้วมีแหงขนาดเลย Klaar? Zo. Ja. เอาจ้ะ อันนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะจนน้ำมันหึงโพด เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า